ต่อไปพลเอกสิงห์ศึกครับ
กราบเรียนประธานสภารัฐสภาที่เคารพกับผมพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรสมาชิกวุฒิสภาในฐานะ สมาชิกรัฐสภา ในประเด็นมาตราที่ 256/1 นั้น ผมเอง ไม่ได้ติดใจหรือว่าขัดใจอะไรทั้งสิ้นเพียงแต่สงสัยว่า ท่านกรรมาธิการ หรือผู้ยื่นญัตตินะครับได้ยื่นญัตติ ขึ้นมาและที่ประชุมแห่งนี้ได้รับหลักการ เนื่องจากเห็นด้วยว่า ในร่างของมาตรา 256/1 นั้นมีอยู่ 4 อนุ ก็หมายความว่า สมาชิกนั้นจะประกอบด้วย 200 คนซึ่งมาจากการ ดังต่อไปนี้ ก็จะมีสมาชิกมาจาก 4 กลุ่ม กลุ่มหนึ่งก็คือจากการเลือกตั้ง 150 คน อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจากสมาชิกรัฐสภา อีกกลุ่มหนึ่งก็คือจากที่ประชุมอธิการก็คือจากผู้ทรงคุณความรู้ที่มีคุณวุฒิต่างๆนะครับ และสุดท้ายก็คือสมาชิกที่คัดเลือกจากนักเรียนนิสิตนักศึกษา ผมเองเห็นด้วยทุกประการเลยครับ เพราะว่าณวันนั้นนะครับท่านก็บอกว่าเราต้องเชื่อมโยงกับพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนนั้นหมายถึง ผู้คนทุกหมู่เหล่า และ หลายกลุ่มหลายเหล่าโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ นะครับ ก็ได้แสดงออกทางการเมืองมีหลักของประชาธิปไตยมีความต้องการ จะแก้ไขรัฐธรรมนูญ ผมเองนั้นเห็นด้วยครับในการแก้ไข นะครับแต่จะแก้ไขอย่างไรนั้นก็ต้องไปว่ากันนะครับเห็นด้วย และถ้าเป็นส่วนตัวแล้วผมเห็นด้วยในการแก้ไขเป็นรายมาตรานะครับแต่ครั้งนี้เป็นการเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ ผมจึงสงสัยเป็นอย่างยิ่งว่าณวันนั้น ที่เราได้ฟังสมาชิกพูดถึงแล้วได้พูด เป็นอย่างดียิ่งนะครับว่าต้องเชื่อมโยงกับพี่น้องประชาชน เมื่อเชื่อมโยงพี่น้องประชาชนผมก็แปลกใจว่าในวันนี้กรรมาธิการมีเหตุผลอย่างไร ถึงตัดทั้ง4อนุออก แล้วเลือกตั้ง ผมมั่นใจครับ ประธานครับ ท่านประธานทราบดีว่า รัฐธรรมนูญนั้นเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ การที่ใครจะมาเขียนนั้นต้องอาศัยผู้มีทักษะผู้มีความรู้ผู้มีความสามารถผู้มีประสบการณ์ นะครับรัฐธรรมนูญนั้น มีถึง16หมวดในปัจจุบันและแต่ละหมวดนั้นก็จะมีแต่ละส่วนที่แยกย่อยออกไปอีก จู่ๆเลือกตั้งมา200คน ผมก็เห็นด้วยนะครับ แต่มั่นใจอย่างไรว่าเราจะได้คนที่มีทักษะ มาเขียนรัฐธรรมนูญที่ปกครองประเทศนะครับตรงนี้แหละครับผมสงสัยนะครับเผื่อท่านกรรมการได้ตอบให้ผมได้ชื่นใจนะครับผมก็คิดว่าก็ไม่ได้ขัดข้องนะครับเพียงแต่อยากทราบว่าท่านมีเหตุผลอย่างไรและผมก็ไม่มั่นใจนะครับเพราะว่า จาก วาระที่ผ่านมานั้นการตอบของกรรมการน้อยมาก จากผู้ที่สงวนคำแปลนะครับผมเองนั้นก็ไม่มั่นใจนะครับว่าผม ไม่ได้สงวนคำแปรยติแต่ผมสงสัยเพราะการมีการแก้ไขนะครับจึงได้ สอบถามว่าท่านมีเหตุผลที่ดีกว่านี้อย่างไรนะครับอย่างที่ผมเข้าใจเพราะว่า ด้วยความรีบร้อนหรือเปล่า ร่างญัตติของท่านนั้นนะครับ ท่านไม่ได้ไปเอาร่าง นะครับไปเอารัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่6พุทธศักราช 2539 มาเป็นแม่แบบ คล้ายกันครับ ยกเว้นในสมัยนั้นไม่มีอนุสี่ ไม่มีนักเรียนนิสิตนักศึกษา นะครับ แต่ว่าด้วยความรีบร้อนหรือเปล่าพอท่านมาพิจารณาแล้วท่านตัดออกทั้ง4อนุ แล้วผมมีข้อสังเกตนะครับมันยังไปไม่ถึงครับ ก็คือมาตรา 256/2 ในวันนั้นท่านมีอนุ4ท่านจึงเขียน 256/2 อนุ 2 ขออนุญาตต่อท่านประธานนะครับอ่านล่วงไปนะครับว่ามีอายุไม่ต่ำกว่า18ปี ท่านเขียนเพื่อรองรับ บุคคลคือนักเรียนนิสิตนักศึกษา ในมาตรา 256/1 แต่เมื่อท่านแก้ไขแล้ว ทำไมท่านยังไม่แก้ไข18ปีไม่ได้ดูถูกนะครับว่าคน18ปีไม่มีความรู้ แต่ กฎหมายทุกฉบับนะครับ ไม่ว่ากฎหมายคุณสมบัติของสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร นะครับสมาชิกอบต.อบท.นะครับหรือการปกครองพิเศษ หรืออบจ.อายุไม่ต่ำกว่า25ปีขึ้นไป ถ้าเป็นนายกเทศมนตรี อายุ35ปีขึ้นไป นะครับผมแปลกใจตรงนี้ครับ ยิ่งถ้าเป็นสวนะครับคือผู้ทรงคุณวุฒิต้องอายุ 40 ปีขึ้นไป ตรงนี้แหละครับ ผมสงสัยว่าท่านรีบร้อนไปหรือเปล่า ทำไมท่านรอบคอบหรือเปล่า นะครับ ถ้าท่านชัดเจนผมไม่ขัดข้องครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ